ดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านวันนี้อยู่กับ Toyota Camry Acv ห้าสิบเอ็ด ครับ ติดตั้ง จอ Android นะครับ ตรงรุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็น เจ บี แอล นะถอด เจ บี แอล ออกนะครับ พร้อมกับติดตั้งกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ฮะตำแหน่งนี้ฮะพร้อมกล้องถอยแบบบันทึกนะครับ แล้วก็เป็นกล้องบันทึกหลังด้วยในตัวเลยนะฮะเป็นกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังและเป็นกล้องถอยฮะเข้าเกียร์ถอยฮะนี่ฮะเข้าเกียร์ถอยจะมีเส้นกะระยะให้ด้วยแบบนี้นะฮะใครไม่ชอบเส้นก็ปิดเปิดได้นะครับ โอเคนะฮะตัดกล้องถอยไปครับ เข้าสู่หน้าจอหลักนะครับ หน้าจอแอปพลิเคชันครับ มาดูฮะครบครันเลยนะครับ ฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธโทรศัพท์นะครับบลูทูธเพลงนะครับ ปิดหน้าจอนี่ฮะสว่างนะครับ แบบนี้ฮะตัวนี้เป็นแรมหกร้อยยี่สิบแปดนะครับ พร้อมกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังนะครับ เอ เอช ดี นะครับ มี ดี เอส พี ด้วยในการปรับแต่งคุณภาพเสียงนะครับ อันนี้ผมแฟลชไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะปรับตั้งให้เหมือนเดิมนะครับ โอเค มาดูครับ อ่ะ wallpaper ยังคงใช้งานได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ High Definition ก็คือกล้องบันทึกนะฮะ กล้องบันทึก อันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวปรับภาพสักนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ชื่อ High Definition เข้าไปฮะ อันนี้เป็นกล้องถอยอ่ะโทษทีฮะ กล้องบันทึกหลังนะครับ เรียกดูกล้องบันทึกหน้า อันนี้กล้องบันทึกหน้าสังเกตไฟกระพริบตรงนี้นะแดงๆฮะ ใกล้ๆนะฮะ นี่ฮะ แดงๆแบบนี้มีการบันทึกอยู่นะครับ มาดูครับกล้องบันทึกหลังนะครับ แยกกันนะครับ กล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลัง เรียกดูผ่านแฟ้มตัวนี้ฮะ นี่ครับ front camera นะลองดูฮะ front camera กดเข้าไปฮะ เฟรมไหนก็ได้ บันทึกทางภาพและเสียงนะครับอ่าโอเคนะครับ หยุดแล้วก็ back ได้นะครับ ต่อมาดูบันทึกหลังนะครับ บันทึกหลัง แยกกันนะฮะดูกล้อง กดเข้าไปในเฟรมไหนเราต้องการดูฮะโอเค เรียบร้อยฮะ ใครสนใจนะครับ จอ Android ติดรถทุกรุ่นนะฮะ เรามีไว้บริการนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ มี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ มี Map เป็นระบบสั่งเสียงไทยนะ แต่งรถเพชรบูรณ์ปรับภาพสักนิดเรียบร้อย แต่งรถเพชรบูรณ์ ภาพจะขาวหน่อย นวลนวลหน่อย นี่ครับ มาแล้วครับ กดดูได้นะครับ กดดูภาพดูวิดีโอนะครับ รวมถึงสถานที่กดได้เลยนะครับ ฝากช่องแต่งรถน้าไว้ด้วยใน YouTube นะ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ อันนี้ฮะ เป็นแบบนี้ โอเค ต่อมาฮะ เหลืออะไรอีกครับที่ยังไม่ได้แนะนำอ่ะ มาดูฮะ เปิดสองแอปเป็นไงฮะ กด Map ฟึบมานี่ฮะ ฝั่งนี้เป็น Map แล้วนะ ฝั่งนี้เราจะเอาอะไรก็ว่ากันไป ตั้งค่ารถออกฮะ YouTube ก็ได้นี่ฮะ เล่นสองแอปนะฮะ render ไวมากนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นแรมหกนะฮะเอาผมปิดไฟเพดานหน่อยนะ ไฟเพดานสว่างเกินนะ อันนี้ฮะเห็นไหมฮะตอนนี้ YouTube เล่นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นแมปกดกึ่งกลางหน้าจอ ไม่ต้องการแอปไหนสไลด์ปิดไปเลยฮะ ก็จะเหลือหน้าเต็มแบบนี้ฮะ
มาดูฮะรับสวิชชิ่งไปได้หนึ่งตัวฮะ
ยังเบาเสียงเร่งเสียงผ่านพวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ
เก็บงานให้เรียบร้อยแบบนี้เลย
เบาเสียงครับ เร่งเสียงฮะ
ไฟหนึ่งตัวนะ
แบบนี้เลยนะครับ อ่าสองแอปเล่นไปแล้ว ระบบสั่งเสียงทำไปแล้วนะครับ แนะนำฟังก์ชันการใช้งานอย่างอื่นก็ครบถ้วนแล้วนะครับ ใครสนใจ walk in หน้าร้านได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้มีบริการครับ